สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งยี่ห้อหรืออีกหนึ่งแบรนด์ที่ทุกคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่ามันใส่ง่ายไหมมันซักยากไหมมันดูแลยังไงมันคุ้มค่าที่เราจะซื้อมาหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์ HOMME PLISSÉ ISSEY miyake กันครับ นี่คือลักษณะของแบรนด์ HOMME PLISSÉ ISSEY miyake นะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับ แบรนด์ HOMME PLISSÉ ISSEY miyake เนี่ยก็คือจะเป็นไลน์ที่เขาเป็นเสื้อผ้าผู้ชายของแบรนด์ Issey Miyake นะ ลักษณะก็คือจะมีเป็นจีบ pleats ที่มันใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะเป็นลอนที่ใหญ่กว่า ก็คือเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะครับ นี่ตัวนี้ที่ผมใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้น แล้วก็เป็นเหมือนคอที่จะเป็นคล้ายๆเสื้อโปโลแบบนี้นะครับ สีเขียวสวยเลยนะครับ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้ก็คือมีสีสันที่แบบฉูดฉาดสดใส แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์แบบว่าเรียบๆมินิมอลเล่นที่ตัว pleats เป็นหลักนะครับ มันก็จะแสดงถึงแบบความที่แบบมีสีสันสดใสแฟชั่นอะไรเงี้ยนะทุกคน ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าให้ผมเล่าว่าผมได้มาลองใส่ได้ยังไง แล้วก็เท่าที่ใส่มาเนี่ยรู้สึกยังไงชอบไหม ถ้าเกิดว่าได้มาลองใส่จริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดแรกที่มีเลยนะครับ เป็นชุดแจ็คเก็ตกับกางเกงนะครับ ก็อันนี้ได้มาประมาณน่าจะเกือบเกือบสามปีแล้วนะ แล้วก็เลือกเป็นสีเทาเข้ม พอได้มาปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายเลย เพราะว่าปกติเราใส่สูทอยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็เลยไม่กล้าที่จะใส่แบบแหวกแนวเท่าไหร่ เราก็เลยเลือกเป็นชุดสูทก็คือเป็นแจ็คเก็ตกับกางเกงที่มันใส่เป็นคล้ายๆสูทได้ แล้วก็เป็นสีที่แบบเออเรารู้สึกว่าใส่ได้บ่อย พอใส่ได้บ่อยเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์เรา เพราะว่าปกติเราใส่สูทอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้มันเป็นสูทที่มันดูค่อนข้างลำลอง แล้วมันก็ดูชิลๆเอวก็เป็นยางยืด อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือมันดูแลรักษาง่าย เพราะว่ามันซักก็โยนเข้าเครื่องได้เลย หรือว่าใส่พวกถุงถนอมผ้าที่เอาไว้โยนเข้าเครื่อง แล้วก็ซักแบบว่าไม่ได้ซักน้ำร้อนนะซักแบบซักน้ำอุณหภูมิปกติอย่างเงี้ยก็ได้เลย แล้วก็ตากอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องรีดทุกคน แล้วก็เก็บง่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีที่ว่าเอ้ยทำไมผมประทับใจในแบรนด์นี้ แล้วก็สุดท้ายมีเยอะเลยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมอัปเดตคอลเลกชันของแบรนด์นี้ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าผมมีชิ้นไหนบ้างนะ ตอนนี้ก็คือมีชุดแรกที่เมื่อกี้พูดไปก็คือเป็นแจ็คเก็ตกับกางเกงคู่กันเป็นสีเทาเข้ม ชุดที่สองก็คือเป็นกางเกงกับเสื้อโปโลนะครับ เสื้อโปโลก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือตรงนี้ไม่มีกระดุมแตกต่างจากตรงนี้ตัวนี้ที่มีกระดุมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นสี plain ๆมานะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราเอามา match กับชุดอื่นๆ ในชีวิตประจำวันคือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ match ค่อนข้างง่าย พอเราเลือกเป็นสีเทาอ่อน เป็นสีดำเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ย เวลาเราเอาไป match กับชิ้นอื่น สมมุติว่าผมจะใส่แค่กางเกงตัวนี้ตัวเดียว ผมก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาได้ เสื้อยืดสีน้ำเงิน เสื้อยืดสีขาว หรือเสื้อยืดสีดำนะครับทุกคน คือจริงๆ แล้วบางคนอาจจะมองว่าเสื้อแบรนด์นี้ใส่ยาก อาจจะต้องใส่เป็นเซตหรือเปล่า อาจจะต้องใส่เป็นสีเดียวกันทั้งชุดหรือเปล่า ผมบอกเลยว่ามันใส่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมี matching มี styling ให้ดูด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากเอาไป match กับเสื้อตัวที่เป็น basic ธรรมดาเสื้อยืดธรรมดา หรือว่าเป็นกางเกงตัวอื่นๆขาสั้นธรรมดาเนี้ยผมใส่ยังไงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวนี้ผมรู้สึกว่าสีมันสดจี๊ดจ๊าดดีนะครับ ออกเป็นสีแบบน้ำตาลเกือบจะไปมัสตาร์ดและอยู่ระหว่างเบจกับมัสตาร์ด อันนี้เป็นออกเป็นสีโทนน้ำตาลก็รู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยใส่กับเสื้อขาวหรือว่าเสื้อดำก็เข้าดีแล้วก็สามารถ match ได้ง่ายเหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อเป็นกางเกงแยกมาหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปที่เป็นเซตนะครับที่ผมมีก็คือจะเป็นตัวนี้เหมือนคล้ายๆอันแรก แต่ว่าเป็นผ้าบางกว่า อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งตัวนี้ผมชอบมากแล้วก็ใส่บ่อยมากนะครับ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงกางเกงใส่อยู่ ถ้าใส่เป็นเซตก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนชิ้นสุดท้ายเพิ่งได้มาไม่นาน แต่ว่าก็ชอบอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นเสื้อยืดทุกคน เป็นเสื้อยืดที่เป็นผ้า pleats แบบนี้แหละ แต่คอมันจะแอบกว้างหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมอะอยากเลือกให้ไซส์มันแบบข้างๆมันไม่ได้แน่นมาก เพราะว่าบางทีข้างๆมันแน่นมากเงี้ย มันก็จะแอบดูเหมือนฟิตๆ เราอยากให้มันดูเป็นทรงแบบหลวมๆ oversize นะครับ ก็เลยเลือกมา ถ้าเกิดว่าให้พูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการ mix and match เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าไม่ต้องมีลายฉูดฉาด เล่นแค่สีกับ pattern เรียบๆแบบนี้แล้วก็ให้ตัว pleats เนี่ยมันเหมือนมันโชว์ detail ออกมาทำให้ชุดของเราเนี่ยมันดูมีอะไรนะทุกคน สมมุติว่าเราใส่เสื้อยืด plain ๆเราใส่กางเกงที่เป็นมีจีบมี pleats แบบนี้มันก็ทำให้เวลามันตกกระทบแสงเนี่ยมันทำให้ pleats เนี่ยมีแสงและเงาในตัวมันเองทำให้เรียบๆแต่มี detail อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการใส่ HOMME PLISSÉ Issey Miyake เนี่ยมันทำให้ชุดเรียบๆสีเรียบๆแต่มันดูมีอะไรดูมี detail แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังดูแบบดู chill ดูสบาย แต่ว่าเรียบหรูดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ชอบ ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราคาเนี่ยสูงเลยนะครับ ถือว่ากึ่งๆเป็นแบรนด์เนมเลยแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราซื้อมาเราลงทุนไปแล้วเราใช้ได้นานอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยสามปีแล้วผมก็ยังใส่บ่อยมากๆ ผมน่าจะใส่แบบนับครั้งไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดว่าเทียบกับอย่างอื่นที่เรามีบางทีเราซื้อมาแล้วก็เก็บไว้เราก็ใส่ในโอกาสพิเศษ แต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันได้ใส่ในชีวิตประจำวันจริง ๆ แล้วมันก็ได้ใช้งานจริง ๆ แล้วเราก็ใช้มันอย่างแบบสมบุกสมบันแล้วก็ซักบ่อยๆ ก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่ามันดูแลง่าย เออ มันเป็นอะไรที่มันคุ้มกับการลงทุนอะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้ก็ซื้อได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะใส่มันคุ้มมากๆ เพราะอย่างผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมใส่มันคุ้มมากๆนะทุกคน พูดถึงเรื่องของ sizing แล้วกัน เราจะเลือกซื้อเราจะเลือกไซส์อะไรยังไงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงเรื่องเสื้อเนี่ยเราเป็นคนมีเนื้ออย่างผมมันไม่ได้เป็นคนผอมแห้ง ผมเป็นคนแบบมีเนื้อนิดนึง ผมก็จะใส่ประมาณไซส์สองหรือไซส์สามนะครับ ถ้าเป็นเสื้อขึ้นไปเนี่ยไซส์หนึ่งอาจจะแบบแอบเล็กไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็นโปโลอย่างเงี้ยไซส์สามเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงเนี่ยคนที่เอวไม่ได้เยอะมาก สามสิบ สามสิบสองอย่างเงี้ยก็จะอยู่ระหว่างไซส์หนึ่งกับไซส์สองไซส์หนึ่งกับไซส์สองเนี่ยเอวจริงๆไม่ได้ต่างกันมากทุกคน อย่างผมอะผมก็มีทั้งไซส์หนึ่งไซส์สองนะ อย่างตัวนี้ตอนนั้นเนี่ยผมเลือกไซส์หนึ่งไป ซึ่งไซส์หนึ่งอะปัจจุบันผมเอวประมาณ สามสิบสอง ผมก็ยังใส่ได้นะ มันจะต่างกันที่ความยาวทุกคน อย่างสมมุติตัวนี้นี่หลังๆเราเลือกเป็นไซส์สอง ความยาวจะต่างกันประมาณนิ้วหนึ่ง ตัวสีเทาอ่อนคือไซส์สองนะครับ ตัวสีเทาเข้มคือไซส์หนึ่ง ความยาวมันจะต่างกันประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอวอ่ะจริงๆพอมันเป็นเอวยางยืดอ่ะมันไม่ได้ต่างกันมากทุกคน แล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า ใส่ไซส์ไหนแล้วมันแบบอึดอัดกว่าใส่ไซส์หนึ่งแล้วมันอึดอัดกว่าไหมก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะก็คือจริงๆแล้วเอวยางยืดเนี่ยมันยืดได้ค่อนข้างมากเลยทุกคนเนี่ยผมลองยืดให้ดู เห็นปะก็ต่างกันที่ความยาวนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ตัวสูงก็แนะนำว่าเลือกไซส์สองไปเลยไซส์สามเงี้ยก็ได้นะครับมันเป็นแบรนด์ที่เน้นว่าใส่สบายชิลๆอยู่แล้วอ่ะผมแนะนำว่าให้ไปลองดีกว่าไซส์ที่มันใกล้เคียงกันอ่ะไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าต่างที่ความยาวส่วนเรื่องการดูแลรักษาถ้าเกิดว่าได้มาแล้วใส่ยังไงซักยังไงซักได้เลยครับไม่ต้องกลัวซักน้ำเปล่าซักผงซักฟอกปกติอย่างเงี้ยเอาเข้าเครื่องซักผ้าได้เลยทุกคนแล้วก็เลือกเป็นแบบไม่ได้เป็นน้ำร้อนอะเลือกเป็นน้ำแบบสามสิบองศาอะไรเงี้ยครับซักได้เลยใส่ถุงถนอมผ้าได้ยิ่งดีนะครับการจัดเก็บก็พยายามจัดเก็บให้เป็นแนวเดียวกันถ้าเกิดว่าปกติแล้วเวลาผมวางเนี่ยผมซักเนี่ยผมจะเก็บอย่างนี้ทุกคนก็เป็นอย่างนี้พับครึ่งนะครับนี่พับครึ่งเป็นแบบนี้แล้วก็พับอย่างนี้แล้วก็พับอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นกระบอกเงี้ยนะทุกคนแค่นี้ครับแล้วก็วางลงไปในตู้เสื้อผ้าหรือว่าวางเก็บลงไปในลิ้นชักได้เลยแล้วเราก็พยายามวางทุกตัวให้มันเรียงกันแบบนี้หรือไม่งั้นก็แขวนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าจัดเก็บแบบนี้ก็จะประหยัดเนื้อที่เวลาไปเที่ยวหรือเวลาเดินทางเนี่ยเราก็ใส่เป็นก้อนอย่างเงี้ยเรียงไปเป็นแถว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 ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลเสื้อผ้าคร่าวๆแล้วก็เป็นการมาแชร์ประสบการณ์คร่าวๆเกี่ยวกับแบรนด์ HOMME PLISSÉ Issey Miyake ของผมนะว่าเท่าที่ใส่มาแล้วรู้สึกยังไงกับแบรนด์นี้แล้วก็ยิ่งใส่ไปก็ยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนผมรู้สึกว่ามันใส่ง่ายดีคือยิ่งช่วงนี้เรา work from home หรือว่าเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนเราไม่ได้แต่งตัวแบบจัดเต็มมากเราก็เน้นเป็นแบบใส่สบายๆแล้วก็เน้นสีสันเน้นแฟชั่นเอา HOMME PLISSÉ Issey Miyake เนี่ยมันก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็ต้องใช้คำว่า timeless แล้วกัน timeless มันแปลว่าไร้กาลเวลาก็คือค่อนข้างที่จะแบบใส่เมื่อไหร่ก็ไม่ไม่เก่าอ่ะทุกคนเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยใส่ตัวเนี้ย สองสาม ปีแล้วก็ยังไม่เก่านะครับรู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มค่ากับการซื้อถ้าเกิดว่าได้ใส่บ่อยๆนะทุกคนอันนี้ก็เป็นคลิปที่เอาประสบการณ์ส่วนตัวตรงๆมาแชร์กันแล้วก็เอามาเปิดให้ดูว่าเรามีชิ้นไหนบ้างแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบสีไหนก็จริงๆไปลองดูก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าใส่ไม่ยากเลยถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไป match ให้ดูแล้วกันว่าเรา mix and match ออกมาเป็นประมาณไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบแบรนด์นี้ก็ลองไปหาซื้อหาลองกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ